คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นผลสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ เนื่องจากว่า สูตรเราเข้ามานะครับ สูตรเราเข้ามาใช้ได้โดย3ตัวบน ร้อยบนเราเข้ามาครับ นี่229 78นะเราคำนวณ2 3 4 2เข้าตำแหน่งร้อยบนนี่ถูกต้องเดินหน้าต่อเนื่องไปแล้ว2ตัวบนเราก็เข้านะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเลขคู่หน้านะ229ใช่ไหมครับ229 78 229 78เนี่ยเราทำ2ตัวบนได้92จริงๆแล้วก็เข้า3ตัวบนนะครับใน92 229เข้าครบ เดินหน้าต่อเนื่องไปแล้วนะ ตัวนี้ก็ไม่มีรายละเอียดมากนี่เขียนให้เลยนะดูเลย ใครดูคลิป2ตัวล่างนี้เลข3ตัวบนไปด้วยนะ นี่คือชุดวันนี้นะครับ1กรกฎาคม3ตัวบน แต่สำหรับ2ตัวล่างนี้เราจะรวบยอดสรุปเลยนะครับ เราจะเอาแค่ สูตรใน วินกระทบชน100สูตรมาคำนวณเลย นะเราไม่มีสูตรอะไรมาเราใช้แค่คอมพิวเตอร์คำนวณให้เลยแล้วเราก็สรุปเป็นตัวเลข2ตัวเลย เดี๋ยวไปดูตัวเลขวินกระทบชน100สูตรของ2ตัวล่างครับ อันนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับเด่น10หน่วยล่างก็คือ2ตัวล่างด้านบนเนี่ยครับ10หน่วยล่างสูตรทั่วไป2ตัวล่าง คอมพิวเตอร์คำนวณมาแล้วครับคำนวณอะไรเอ่ยจากสูตรทั้งหมด100สูตรที่มาเทียบชนกันนะครับสูตรทั้งหมด100สูตรที่มาเทียบชนกันเนี่ยสูตรที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถึง100สูตรนะครับถูกต้องกันมา7งวดไม่ผิดพลาดเลยทุกสูตรนะครับ รวมสรุปแล้วเลข6ครับมากที่สุดชนกันเยอะที่สุด 82% เลข7 81% ครับเลข3เลข1เลข5เลข0เลข4 2 9 8 8นี่น้อยสุด 56% ผมจะตัดมาที่7ตัวนะครับถึงแค่เลข4 6 7 3 1 5 0 4ครับโอเคครับ6 7 3 1 5 0 4ใช่ไหมครับ6 7 3 1 5 0 4เอาละครับ6 7 3 1 5 0 4เอา6กับ7เป็นหลักครับ6 6 7 7เรียบร้อยครับ จัดเป็นชุดเลยนี่วันนี้ง่าย2ตัวล่างเราทำเป็นแบบเอาคอมพิวเตอร์คำนวณให้เราเลยนะ6 7 6 3 6 1 6 5 6 0 6 4 73 71 75 70 74 31 35 15จะเห็นว่า67ครับ65 73 70 31นี่ครับ5ชุดหลัก ฮานอยธรรมดาเรียบร้อยครับ วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นครับ1 กรกฎาคมนะครับเรารุ่นกันขอให้ท่านถูกรางวัลสลากทุกคนเลยนะครับแหมร่ำรวยร่ำรวยแล้ววันนี้นะโชคดีโชคดี วันดีของเรา3ตัวบนเมื่อวานอาจารย์ก็ให้ของขวัญไปแล้วนะครับวันนี้ก็ขอให้จวดๆหน่อยนะครับเอาละครับ แต่อย่าลืมนะครับติดตามชมช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วรัฐบาลไทยเราเข้ามา2งวดแล้วนะครับ งวดที่แล้วยิ่งไปกันใหญ่เลยครับสวยงามครับเลขวินกระทบชนร้อยสูตรเราเนี่ยแหละครับ รู้ไหมครับ วินกระทบชนร้อยสูตรทั้งบนและล่างครบเลยนะครับรางวัลที่1กับ2ตัวล่างนี้ มีในตัวเลขเดียวกันถ้าอยากจะชมว่าเป็นอย่างไรจริงหรือไม่นะครับ YouTube ไม่โกหกครับเพราะเผยแพร่ก่อนที่ผลการออกสลากจะออกแล้วไปดูตัวเลขนั้นนะครับว่าเป็นตัวเลขอะไร นะครับส่วน ตัวนั้นไม่สำคัญเท่ากับงวดนี้นะครับว่าอาจารย์คำนวณได้ตัวเลขอะไรพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย